เดี๋ยววันนี้นะครับ มาดูคลิปตลกๆกันนะ มาดูลูกเทวดากันบ้างว่าเป็นยังไงนะ เริ่มมาจากไอ bichir ตัวนี้นะครับ กินเองไม่เป็น อ้าว <laughs> นี่ไง กินเองไม่เป็น ไม่กินของ ไม่กินของตกนะ เอ้ย อย่ามางับฉันนะ ทอปิคอลกา อย่ามางับฉันนะ อ่ะรอพี่เขากลืนไปก่อน อุ้ย ทำร่วง เชื่องมากเลยอ่ะ มารอ มันกลืนไปก่อนนะครับ กลืนยังวะ กลืนโคตรนานเลย